Hi everyone สวัสดีค่ะ โอนะคะ วันนี้โอจะมาเสนอคำว่า thank you ค่ะ การที่เราจะพูดว่าขอบคุณเราจะพูดยังไงบ้าง ถ้าไม่พูดว่า thank you นะคะ มันยังมีคำอื่นอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างให้ดูกันนะคะ วันนี้ว่ามีคำอะไรบ้าง คำนี้ก็คือฮิตมาก เห็นได้เยอะมากเลย เคยพบกันบ่อยใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำว่า thanks a lot ก็คือแปลว่าขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะพูดได้ว่า thanks a lot for coming today คำต่อไปนะคะคำที่สองค่ะ เราสามารถใช้คำได้ว่า Thanks a bunch อันนี้ก็มีความหมายกับคล้ายๆ กับคำว่า thanks a lot ก็คือขอบคุณมากๆเองนะคะคำว่า bunch ก็แปลว่ารวมๆกันค่ะนี่คือขอบคุณมากๆ เยอะๆ เหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ Thanks a bunch for the gift แปลว่าขอบคุณมากๆสำหรับของขวัญนะจ๊ะคำต่อไปนะคะ เราจะขอบคุณเขาเราสามารถพูดได้ว่า I appreciate it แปลว่าซาบซึ้งใจมาก ฉันซาบซึ้งใจมากจริงๆ ขอบคุณมากๆ ตัวอย่างเช่นนะคะ I appreciate all that you help แปลว่าฉันซาบซึ้งใจมากๆเลยนะสำหรับที่เธอช่วยเหลือฉันมาทั้งหมดคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า I owe you one แปลว่าฉันติดหนี้บุญคุณเธอค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อาจจะมีเพื่อนทำการบ้านให้เราก็คือ I did your homework for you yesterday เราก็สามารถตอบเพื่อนไปเลยค่ะว่า I owe you one ก็คือแปลว่าฉันติดหนี้บุญคุณเธอนะขอบใจมากๆเลยที่ทำการบ้านให้ฉันคำต่อไปนะคะ เป็นคำสั้นๆ ง่ายๆค่ะ เป็นสแลงค่ะนั่นก็คือคำว่า cheers cheers ก็แปลว่าขอบคุณค่ะ เป็นสแลงนะคะ อย่างประโยคบอกว่าเพื่อนจะบอกว่า Here there is a book that you want to borrow คือเพื่อนเอาหนังสือมาให้เราใช่ไหมคะ แล้วก็ตอบเพื่อนไปว่า oh cheers ก็คือโอ้ขอบใจมากนะ ประโยคต่อไปนะคะที่ใช้ในการแทนขอบคุณก็คือ What would I do without you แปลว่าฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าไม่มีคุณนะคะ อย่างในกรณีที่ตัวอย่างในการใช้อย่างแม่บอกว่า I have already paid for your school fee แม่บอกว่าฉันจ่ายค่าเทอมให้เธอแล้วนะ แล้วก็ตอบว่า What should I do without you, Mom? ถ้าไม่มีแม่ฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันจะอยู่ยังไงประมาณนี้นะคะ ประโยคต่อไปนะคะคำว่า you saved my life ตัวอย่างในการใช้ประโยคนี้นะคะ ในกรณีที่มีคนขับรถมาส่งเราที่บ้าน สมมติว่าเราก็จะตอบเขาว่า Thanks for giving me a ride to home. You saved my life. ก็คือขอบคุณมากนะที่ขับรถมาส่งฉัน เธอช่วยชีวิตฉันไว้เลยแหละ และประโยคสุดท้ายนะคะคำว่า you are too kind. You are too kind แปลว่า คุณแบบใจดีสุดๆ ไปเลย ในกรณีที่สมมุติว่าแม่ให้เงินเรา Here is your $20, darling. เราก็จะว่า oh mom, you are too kind คือแม่แม่ใจดีสุดๆ ไปเลยขอบคุณนะคะ นี่นะคะนี่ก็คือเป็นการ say thank you ในรูปแบบต่างๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้กันดูได้นะคะ ถ้าจะพูดแต่ thank you เดี๋ยวมันก็น่าเบื่อเนาะเพราะฉะนั้นนี่เราก็ได้โชว์ skill advanced ขึ้นค่ะ ใช้คำอื่นๆดูนะคะ See you later. Bye.